มีใครเคยรู้จักเมียของพลายชุมพลกันบ้างไหมคะ ถ้ายังมาฟังกันเลย ขอเกริ่นก่อนว่าพลายชุมพลเป็นลูกชายของขุนแผนกับนางแก้วกิริยา และเมียของพลายชุมพลที่เป็นเมียแรกและเป็นเมียเดียวเลยก็คือนางสร้อยระยะจากเมืองพิมายนั่นเองเอ่อจากสันนิษฐานส่วนตัวของพี่หมึกนะ จากเท่าที่อ่านดูเมืองพิมายนี่น่าจะอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงศรีอยุธยา น่าจะเป็นเขตจังหวัดนครราชสีมาในปัจจุบันนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ตัวนางสร้อยระยะเนี่ยถูกส่งมาเป็นบรรณาการแก่สมเด็จพระพันวษาเจ้าเมืองกรุงศรีอยุธยา ในตอนนั้นนางมีวัยเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้น นางมาถึงแต่ยังไม่เคยได้ขึ้นเฝ้าสมเด็จพระพันวษาเลยแม้แต่ครั้งเดียว แล้วก็มีอยู่คืนหนึ่งพระองค์ทรงหวนนึกถึงพลายชุมพลว่ายังไม่มีภรรยา จึงคิดจะยกนางสร้อยระยะให้แต่งงานกันกับพลายชุมพล มันก็อาจจะมีคนสงสัยนะว่าเอ๊ะนางสร้อยระยะไม่สวยหรอทำไมสมเด็จพระพันวษาถึงได้แบบอยากยกให้คนอื่น เอาดีๆตามบทประพันธ์ก็บอกเอาไว้ว่านางเป็นคนผิวนวลละอองผ่องเหมือนผิวดวงจันทร์หน้าตาคล้ายๆนางกินรี แต่ว่ามีตินิดนึงตรงที่ดูจริตจะติดหงิมไม่ยิ้มแย้ม ติดหงิมคืออะไรก็ประมาณว่าแบบหน้าซื่อๆแบบไม่ค่อยยิ้มขี้อายขี้อายเกรงๆประมาณนี้ ตรงนี้เลยอาจจะเป็นตรงที่พระพันวษาอาจจะไม่โปรดก็ได้เลยยกให้คนอื่น จากนั้นพระพันวษาก็ยกนางสร้อยระยาให้กับพลายชุมพลเป็นที่เรียบร้อยให้แต่งงานกัน เมื่อถึงวันแต่งงานก็จะมีขุนแผนกับพลายงามมาช่วยจัดงานให้ ก็ต้องคอยต้อนรับแขกจากในวังแล้วก็บรรดาแขกๆทั่วไป จนกระทั่งตกกลางคืนปุ๊บพลายชุมพลออกมาเห็นนางสร้อยระยานั่งน้ำตาซึมเหมือนคนจะร้องไห้ก็เลยเข้ามาพูดคุยหยอกล้อด้วย และสองคู่แต่งงานข้าวใหม่ปลามันก็หยอกล้อกันไปหยอกล้อกันมาหยอกล้อกันจนได้ร่วมหอเป็นสามีภรรยากันในที่สุดทั้งสองใช้ชีวิตคู่กันอย่างราบรื่นและมีความสุขแต่ผ่านมานานเท่าไรก็ยังไม่มีลูกด้วยกันสักที จนกระทั่งวันหนึ่งพลายชุมพลก็สิ้นอายุขัยด้วยโรคภัยทำให้นางสร้อยระยาต้องเดินทางกลับเมืองพิมายไปพร้อมกับบริวาร ซึ่งในขณะนั้นนางสร้อยระยากำลังตั้งครรภ์อ่อนๆเสียดายที่พลายชุมพลไม่ทันได้รับรู้ว่าตนกำลังจะมีลูกสมหวังดังที่ตั้งใจไว้ ลูกของนางสร้อยระยาที่เกิดกับพลายชุมพลมีชื่อว่าพลายมณีนาถซึ่งต่อมาได้บวชเป็นพระอยู่ที่วัดป่า